กู้เงินส่วนตัวมาใช้ในกิจการชีวิตมีปัญหาได้ ถ้าไม่รู้เรื่องนี้ หลายๆครั้งอะค่ะที่นักธุรกิจอะค่ะต้องการที่จะขยายกิจการ แล้วปรากฏว่า คุณเพิ่งจดนิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นห้างหรือเป็นบริษัทก็ตาม แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะไปกู้ในนามของกิจการคุณได้ ตัวกรรมการเนี่ยค่ะก็มีเครดิตก็เลยไปกู้เพื่อมาใช้ในกิจการ และมันก็อาจจะสร้างปัญหาในอนาคตให้กับกิจการของคุณได้นะคะ นี่เป็นเคสของลูกศิษย์ที่มาเจออาจารย์ แล้วปรากฏว่าน้องเขาอะค่ะกู้เงินเพื่อที่จะมาลงทุนในกิจการของตัวเอง กู้มามากเป็นหลักสิบล้านเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่สามารถที่จะนำเงินกู้ตรงนี้ค่ะมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการในเรื่องของดอกเบี้ยได้สักบาทหนึ่ง มันคือการทิ้งเงินนะคะของตัวเองไป และที่สำคัญนะคะ เวลาที่กู้ส่วนตัวแต่เงินเอาไปใช้ในนิติบุคคล แต่เวลาที่จะต้องมาจ่ายดอกเบี้ย จ่ายเงินต้น ต้องนำเงินส่วนตัวไปชำระหนี้ให้กับธนาคารที่กู้มาเท่านั้น และนี่ก็จะสร้างปัญหาให้กับกิจการของคุณได้ และอาจารย์เองค่ะก็รู้ว่าพวกเราทุกคนนะคะเยอะมากเลยนะ ที่มีปัญหาแบบนี้ก็เลยนำความลับทางภาษีอะค่ะที่ได้สอนลูกศิษย์ที่มาเจอตัวเป็น private consult เนี่ยค่ะให้กับพวกเราในหนังสือรู้แค่นี้ประหยัดภาษีหลักล้าน จะช่วยคุณนะคะให้สามารถนำเงินกู้ในกิจการส่วนบุคคลมาใช้กับทางกรมสรรพากรได้แบบถูกต้องถูกกฎหมายและถูกวิธี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่คุณรู้ความลับทางภาษีก็จะช่วยคุณให้ประหยัดภาษีได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ สามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ